สวัสดีครับพบกัน Aek นะครับ ส่งงานติดตั้งอัปเกรดจอ Android High Spec ตัว Top ทู เค นะครับ Snapdragon RAM แปด ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ล่าสุดนะครับของ Snapdragon เลย จอขนาด เก้า นิ้วเร็วไว จอชัดๆนะครับ เชื่อมต่อจอเพดานหน้าหลังได้ แล้วก็แยกเล่น ข้างหน้าข้างหลังนะครับ แยกเล่นอิสระได้นะครับ อ่ะคันนี้เป็นลูกค้าประจำนะครับ เป็นลูกค้าเก่าแหละ ติดตั้งแต่จอเดิมใส่กล่องทีวีไป แล้วก็อัปเกรดเป็นจอ Android RAM สี่ ในเมื่อสัก สี่ ปีที่แล้วนะครับ อ่า ตั้งแต่ปี สิบเก้า นะครับ ใช่ไหม นะครับ นี่ติดติดวอยตั้งแต่ปี สิบเก้า นะครับ ก็ ห้า ปีจอ เสีย นะครับ บูตไม่ขึ้นแล้ว ก็เข้ามาอัปเกรดเป็นชุดใหม่ อ่าไปดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขายดีขายประจำนั่นเองเลย แรมแปด Top ทู เค Snapdragon จอหน้าจอเพดานเล่นพร้อมกัน อันนี้เป็นเล่นจาก ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้มี ยู เอส บี ทั้งหมด สาม ช่อง อ่า เราทำช่องต่อด้านหน้าไว้ให้นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ทำ กล่องทีวีนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองเส้นที่อยู่ในเก๊ะรวมทั้งสล็อตใส่ซิม อ่า ตอนนี้เล่น ยู เอส บี อยู่ ไฟล์เพลงอยู่นะครับ อ่า มาดูกัน ผมจะใช้งานอะไรบ้างได้บ้างนะครับ แอปพลิเคชันติดตั้งเนี่ย เราก็จะมี Netflix เป็นเวอร์ชันปกติเลย เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับได้แล้ว เปิดได้เลย ลูกค้ามี Account Netflix อยู่แล้วนะครับ อ่า ลูกค้าก็ชื่อพี่เอกเหมือนกัน Predator ตัวเดิมนะครับ กล้องรอบคัน อ่าที่เป็นอย่างนี้นะครับ พอดีว่าได้เปลี่ยนไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ภาพกล้องมันก็เลยจะกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ เพราะไฟเป็นแบบ แอล อี ดี เพิ่มเสียงลดเสียง เรียกว่าระบบเดิมนะครับ ระบบ แคนบัส ใช้งานได้ครบๆเลย ไม่ต้องตัดต่อสาย อ่าตอนนี้นะครับเป็น แคนบัส ตรงรุ่นนะครับ ก่อนหน้านั้นที่เราติดตั้งกันเป็น แคนบัส ของ Scott นะครับ ก็ใช้งานได้แต่ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบตรงรุ่นเลย อ่าไปดูจอหลังกัน ตัวนี้จอหน้าเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ output นะครับ แต่จอหลังเป็นระบบ เอ วี ก็ต้องใส่ตัวแปลงนะครับ แล้วก็ ออกมาเป็น แบบเดียวกันดูพร้อมกันเลยจอหน้าจอหลังแบบนี้ นี่นะครับดูกันชัดๆ ดูทั้งสองจอ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูว่าแยกหน้าหลังยังไงนะครับ ตอนนี้เป็น Netflix เราก็จะแยกเพื่อให้ข้างหน้านำ Google Map นำทางนะครับ ข้างหลังเป็น Netflix เขี่ยลงมาหน่อยครับ กดตรงนี้ ตอนนี้ข้างหลังเป็น Netflix แล้วนะครับ ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ผมใช้คำสั่งเสียงนำทางไปเลยนะครับ ค้นหา ค้นหาเสร็จเขานำทางไปเลย รวดเร็วนะครับ ไว นี่ก็นำทางไป ไปดูข้างหลังกัน ตอนนี้ข้างหลังเป็น Netflix นะครับ ข้างหน้าเป็น Google Map
ประกัน
นี่แยกใช้งานแบบนี้ได้เลย
นี่แกสองคนกำลัง
จำจำชัดๆ
ลักค้ายาจะฆ่าผู้ตัวประกันที่นั่น
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนเลียบคลองทวีวัฒนาแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
นี่ฮะ อ่า เมื่อเวลามีการแจ้งเตือนนะครับของ Google Map เขาก็จะแทรกเสียงขึ้นมาให้นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเสียงก็จะเบาลงไป แล้วก็เป็นเสียงของ Netflix แทน ทีนี้มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังสำหรับรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้เนี่ย บางทีเนี่ยลำโพงเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ตอนสองตอนสามอาจจะไม่ได้ยินเสียงไม่ชัด เราสามารถไปเพิ่มเสียง ด้านหลังได้
ไม่มีลมขวาง ช้างไม่มา
นี่เลยครับ
ข้าพเจ้าลงมือ
ผมเพิ่มเสียงข้างหลังนะครับ มันมันแยกเลเวลในแต่ละ channel ได้เลย ผมเพิ่มเสียงข้างหลังเป็นสิบห้า ทีนี้คนข้างหลังก็จะได้ยินชัดขึ้นนะครับ โดยที่ข้างหน้าเนี่ย ไม่ต้องมาเพิ่มที่ Master Volume ให้รำคาญมากกว่าเดิม มันจะเพิ่มเฉพาะข้างหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นระดับ สิบห้า เนี่ย ข้างหลังก็จะดังขึ้นไปอีกนะครับ ไอ้ข้างหน้าจะดังกว่าเดิมข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะรู้สึกรำคาญอึดอัดนะครับ ทีนี้มันจะดังเฉพาะข้างหลังแล้วนะครับ ข้างหลังฟังสบายละ อ่า นี่เราก็ปรับกลับตามเดิมได้นะครับ default เป็นแค่เลขสิบ ประมาณนี้ ตัวนี้กลางคืนเปิดไฟหน้านะครับ จอก็ dimmer ให้ สามารถปรับแสงลดได้อีกนะครับนี่สุดเลย กลางวันผมเปิด
สองได้ยินไหม เปลี่ยน
อ่าก็จะเปิดให้สว่างสุดนะครับ เพื่อสู้แสงแล้วก็ sleep จอได้แบบนี้ เวลาเข้าโหมดกล้องจอก็จะ active ขึ้นมาให้นะครับ เสียงทุกอย่างที่เล่นอยู่จะเบาลง พอออกจากโหมดกล้องก็จะดังตามปกติ อ่าอย่างนี้ sleep อยู่นะครับ จอจะ active กลับมาจนกว่าเราจะแตะหน้าจอหรือเพิ่มเสียงลดเสียง แบบนี้ อ่าจะกลับมานะครับ เล่นเหมือนเดิมเนี่ยข้างหลังเป็น Netflix เราก็กด Home แล้วกลับมาเปิด Netflix ก็จะเล่นตามกันแบบนี้ ได้เลย อ่าไปดูแอปอื่นกันครับ ดูทีวีออนไลน์ ก็ทำแยกหน้าจอแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ผมดูผ่านแอปได้เลย ดูช่องสาม
สว่างอะไรนะพอกลางคืนปุ๊บก็พอได้
อ่า back กลับมาดูช่องวัน อยากดูช่องอะไรนะครับ ก็เล่นได้ ช่องโมโน อยู่ที่เราเลือกเลย Workpoint
ที่เอ็นดูหนูแล้วหนูก็จะเก็บเอาคำติชมของคณะกรรมการ
อยากดูช่องไหนก็เลือกช่องนั้นได้นะครับ
ไปพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นค่ะ แล้วก็
รวมทั้ง ดูกีฬา ช่องกีฬามากมายนะครับ หลายคนชอบดูบอล
ตีเสมอของบอลมัดนะครับ แต่ว่า บอลลูกนี้ไปชนเสาซะ
ก็รับชมได้นะครับ
ลิสคุก หันมามองกับเพื่อนว่าใครครับ ผมหรือคุณโดนหรือเปล่า แต่ว่าลูกนี้สุดท้ายแล้วโดน ผงล้ำหน้าไปซะก่อนนะครับ
ปั่นเข้าไปสวยมาก อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วนอกจากมี Netflix อ่ะ YouTube ลูกค้าเป็นพรีเมียมอยู่แล้ว เราก็สามารถเล่นฟังก์ชันพรีเมียมได้เลย อย่าง YouTube Music เนี่ย คุณเล่นพรีเมียมได้เลยครับ ตัวจอมีระบบ ดี เอส พี นะครับ ดี ที เอส สามารถปรับทำ alignment ได้ด้วยนะครับ เพราะให้เสียงที่ดีกว่าเดิมแน่นอนถึงแม้ลำโพงเดิมนะครับ แต่ถ้าคุณอัปเกรดลำโพงเนี่ย ก็จะดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ เปลี่ยนแท็กเดินหน้าถอยหลังได้ครบ อ่าตอนนี้ยังเป็นลำโพงเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวคิวต่อไปก็นัดเข้ามาอัปเกรดลำโพงกัน YouTube ปกติ ลูกค้าเป็นพรีเมียมอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องรอ ดูโฆษณาเลยคุณเลือกอะไรก็ได้ค้นหาด้วยคำสั่งเสียง อ่า แบ็กก่อน ร้องข้ามกำแพง อ๋อเป็นภาษาอังกฤษอยู่เดี๋ยวนะครับ ปั๊บหนึ่ง ร้องข้ามกำแพง อืม นี่ครับ ก็ค้นหามาได้เลย ดูพร้อมกันสองจอนะครับ หน้าหลัง
ร้องข้ามกำแพงคืนนี้พบกับปายปายโอริโอ
ปรับความละเอียด
นุกธนดลลุกอิชิคาวะครูอ้วนมณี
อันนี้เป็นสี่ร้อยแปดสิบ ก็ปรับได้ครับ
ช่วยสาวสุดสวย
สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ เลย อยู่ที่คลิปด้วยนะครับ
เสืองามเอี่ยม
อยู่ที่คลิปด้วย อ่ะไปดูข้างหลังกันอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน
ดูพร้อมกันได้เลยนะครับ แบบนี้
ถ่ายรายการร้องข้ามกำแพงค่ะ ด้วย Toyota Fortuner Legender
ข้างหลังเนี่ย จออาจจะไม่ชัดเท่าจอหน้านะครับ เพราะมันยังเป็นแค่ แอล ซี ดี อยู่
เด่นมาก
เมื่อเปรียบเทียบกับจอหน้าที่เป็น คิว แอล อี ดี ทู เค นะครับ ความคมชัดก็จะมีมากกว่า
รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับ ปลอดภัยที่ครบครันค่ะ ด้วยระบบ Blind Spot Monitor ค่ะ จะเป็นระบบช่วยเตือนมุมอับที่กระจกด้านข้างคนขับค่ะ และยังมีระบบ Lane Departure Alert นะคะถ้าสมมติว่ากำลัง
โอเคครับเรียบร้อย
นะคะขับออกนอกเลนเนี่ย
สำหรับ All New Pajero Sport นะครับ
แบบอัตโนมัติ
ทั้งโฉมก่อนและโฉมปัจจุบันเนี่ย ก็เราติดตั้งไปเยอะมากนะครับ
ความปลอดภัยยังไม่หมดค่ะ
กับจอ Top Ram แปด
มี
ทู เค ตัวนี้
ที่ทำให้
เสถียรใช้งานได้ดีนะครับ เร็วไว
เวลาจะจอด
ก็สนใจติดตั้งติดต่อได้เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ
นะคะ สามารถ
ขอบคุณพี่เอกมากครับ สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ค่ะที่โชว์รูม